รู้หรือไม่ทุกขวดน้ำพลาสติกที่พานาโซนิคไม่ได้จบที่ถังขยะนะคะ แต่เริ่มต้นที่นี่ค่ะ
ทิ้งขวด
ทำได้ง่ายๆทุกวัน
ถือจอบค่ะ ไปปลูกต้นไม้ดีกว่าค่ะ
เพราะที่กลุ่มพานาโซนิคในประเทศไทย เน้นย้ำเรื่อง Green Impact ทั้งภายในและภายนอกองค์กรส่วนของภายในเอง เราก็มีการรณรงค์การแยกขยะอย่างจริงจัง ด้วยกิจกรรม Panasonic Let's Grow ภายใต้โครงการ Panasonic Cares และวันนี้นะคะเราก็บุกกันมาถึงโรงงานพานาโซนิคกันเลยทีเดียวค่ะ จะพาไปดูนะคะว่าพนักงานที่นี่เนี่ยเขาแยกขยะกันจริงจังแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บอกเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยแอบตั้งกล้องไว้ไม่มีใครพลาดทิ้งถูกทุกถัง
เพราะทุกๆการคัดแยกขวดพลาสติกนะคะ เมื่อเรานำไปชั่งครบ 20 กิโลเมื่อไหร่ ก็จะผันเปลี่ยนไปเป็นการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นคืนให้กับป่าชายเลนที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ตามคอนเซ็ปต์ของโครงการเลยค่ะ แยกชั่งปลูก
ระหว่างถือขวดพลาสติกไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิลหรือถือจอบไปปลูกต้นไม้แบบไหนใช่ตัวคุณมากที่สุด
ถืออะไรดีที่ได้ใจน้องล่ะ
ถือจอบค่ะเพราะชอบใช้กำลัง
ทิ้งขวดค่ะ เพราะว่าทำทุกวันอยู่แล้ว
ถือจอบพาน้องไปปลูกต้นไม้ครับ
ขวดไปทิ้งแน่นอนให้เขาอ่ะได้ถูกรีไซเคิล
ถือจอบค่ะ ชอบ outdoor ค่ะ
ถือขวด
ถือจอบ
ถือขวดค่ะ
ต้องแยกขวดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าทำทุกวันอยู่แล้ว
จะเป็นทีมไหนจะสะดวกแบบไหนพานาโซนิคก็พร้อมสนับสนุนทุกทางเพราะทุกความตั้งใจของพนักงานทุกคนจะกลายเป็นต้นไม้จริง ๆ ที่เติบโตและยั่งยืนในป่าชายเลนจังหวัดชลบุรี มั่นใจได้เลยว่าทีมพานาโซนิคเรารักโลก และใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอน